มันหนีกูทั้งวัน เห็นป่ะ
ที่ยังไม่ร้อนก็ตอนนี้ยังไม่ติดหรอกต้องให้มันร้อน
เออเออ
เฮ้ยอื้อหือ
ให้มันร้อน
ผมบอกมันด้วยมาคุยดีๆด้วย แม่จะร้องไห้
แล้วตรงนี้มันมีไฟไหมที่มันลุกขึ้นทีแรกอะ
อะไรอ่ะ
ตรงข้างล่างเนี่ยมันมีไฟไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วพอแอลกอฮอล์หมดมันก็หมดแล้ว
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นมาตรงท่อนี้อย่างเดียว
แอลกอฮอล์ ใช่แอลกอฮอล์มันไปเลี้ยงถังเฉยเลี้ยงนั่นเฉยเผาทอดเจนเฉย
แล้วมันแทง600ปลั๊กนะ
โคตรสว่างเลยอะ
600คุณดูดิ แม่
เผาทอดเย็น
มันบอกว่ามันแทงหมดเลยนะเว้ยทั้งบนทั้งล่างอะไรหมดเลยอ่ะ ได้
เติมน้ำมันนิดเดียวเคยเติมลมเยอะ วานถ่ายน้ำมันออกไว้ไง
ทั้งบนทั้งล่างหมดเลย
มันมีหน่อยเดียวเนี่ย
น่ะเห็นไหม เขาบอกแล้วคืนกูบอกเลยว่าแม่งมั่วไปหมด แล้วมันไปโดดแทงเมียมันหนีทั้งวัน
มันมีขึ้นนิดนึง น้ำมันหมด
สว่างจริงว่ะ
ใช่ไหม
สว่างอะดิ
เออ